That's a function of beauty! And Marcus Rashford is there to meet it. He marks his 200th game for Manchester United in the way that he has marked.
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Preview Devil Match พรีวิวก่อนเกม อัปเดตความพร้อมของปีศาจแดงในสไตล์ MUTF หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มลีดส์ยูไนเต็ด 5-1 ในนัดเปิดสนาม สร้างความสุขให้กับแฟนผีทั่วโลก แต่การรักษาโมเมนตัมจากเกมแรกเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เราอยากเห็นยูไนเต็ดรักษาฟอร์มแบบนั้นให้ได้ในทุกๆนัด และสิ่งนี้มันจะทำให้แฟนผีรอคอยไม่ไหวครับกับการแข่งขันในนัดที่ 2 ของศึกพรีเมียร์ลีก ถ้าอย่างนั้นเรามาดูความพร้อมของปีศาจแดง ในเกมที่จะต้องบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้กันเลยดีกว่าครับ หนึ่งในไฮไลท์ของเกมนี้ที่หลายๆ คนจับตามองมากที่สุด ก็คือ 2 นักเตะใหม่อย่างเจดอนซานโชและราฟาเอลวาราน แฟนผีคิดว่าพวกเขาจะได้ลงสนามในเกมนี้หรือเปล่าครับ ในรายของเจดอนซานโชมีความฟิตเต็มที่แล้ว เขาลงซ้อมกับทีมได้ 2 สัปดาห์เต็ม พร้อมได้โอกาสลงเล่นในช่วงครึ่งหลัง ในเกมที่เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดก่อนจะได้ลงอีก 45 นาที ในแมตช์อุ่นเครื่องแบบปิดสนามกับเบอร์ลี่ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา จึงเป็นไปได้ว่าซานโชอาจได้ลงสนามเป็นตัวจริงครั้งแรก แทนที่ตำแหน่งของแดเนียลเจมส์ในเกมวันอาทิตย์นี้ ส่วนราฟาเอลวารานได้ซ้อมเต็มที่ 4-5 วันแล้ว แต่ห่างหายจากการลงสนามไปนาน บวกกับฟอร์มของวิกตอร์ลินเดเลฟแหม่ต้องเรียกว่าวิกตอร์คานาวาเลฟที่กำลังทำได้ดีในการจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์และเป็นไปได้ที่วารานจะออกสตาร์ทด้วยการเป็นตัวสำรองไปก่อน พร้อมรอโอกาสประเดิมตัวจริงในช่วงเวลาที่เหมาะสม นักเตะทีมเราที่มีอาการบาดเจ็บมีแค่อเล็กซ์เตเลสและมาคัสแรดฟอร์ด ส่วนดีนเฮนเดอร์สันเพิ่งกลับมาซ้อมได้เบาๆ หลังพักฟื้นจากอาการโควิด -19 อีกหนึ่งคนที่จะพลาดแน่ๆในเกมนี้ คือเอดิสันคาวานี่เขาต้องเรียกความฟิตอีกสักระยะ หลังจากขาดการซ้อมไปเป็นเวลานานทีนี้เราลองมาดูทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันกันบ้าง พวกเขาทำผลงานได้ย่ำแย่ในนัดเปิดสนาม ด้วยการแพ้เอเวอร์ตัน 3-1 แต่สภาพทีมของนักบุญยังถือว่าค่อนข้างพร้อม นักเตะตัวหลักของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเจมส์วอร์ดพราวเชอดัมส์ สจวตอาร์มสตรอง ทีโอวอลคอตหรือยานเบนาเรกก็สามารถลงสนามได้ทุกคน รวมถึงศูนย์หน้าตัวใหม่อย่างอดัมอาร์มสตรองที่ในนัดแรกก็เป็นเจ้าตัวนี่แหละครับที่ทำประตูให้กับนักบุญได้แมนยูไนเต็ดทำผลงานได้ดีเสมอเมื่อเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน 5 นัดหลังสุดที่เจอกัน ปีศาจแดงเอาชนะได้ถึง 3 ครั้ง เสมอไป 2 ครั้ง แถมฤดูกาลที่ผ่านมายูไนเต็ดสามารถเอาชนะได้ทั้งเกมเหย้าและเยือน พร้อมถึงยิงนักบุญด้วยสกอร์รวมถึง 12 ประตู ผลงานออกสตาร์ทในฤดูกาลใหม่ของแมนยูไนเต็ดสวยงามมากๆ ส่งผลให้นักเตะผีแดงมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ไม่ว่าจะเป็นบรูโน่เดอะแบกเฟร์นันเดสที่ทำแฮตทริกได้ หรือจะเป็นปอป็อกบาที่จัดไป 4 แอสซิสต์เน้นๆ ในเกมเปิดซีซั่นที่ผ่านมา พวกเขาจะเดินหน้าบุกแหลกตามสไตล์ของยูไนเต็ดทำเกมด้วยความเร็ว และอาศัยจังหวะฉาบฉวย ใช้เกมสวนกลับเป็นทีเด็ด ทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่าเกมรับของเซาท์แฮมป์ตันจะแน่นหนาสักแค่ไหน เพราะถ้าว่ากันตามตรงแมนยูไนเต็ดมักมีปัญหาเสมอเวลาเจอกับทีมที่ตั้งโซนเกมรับดี แต่ถ้าหากนักบุญยังมีเกมรับละหลวมเหมือนเดิม มันจะไม่ใช่งานยากของยูไนเต็ดที่จะคว้า 3 แต้มในเกมนี้แน่นอน และเราเชื่อว่าโอเลกุน่าโซชาจะจัดทีมยึดรูปแบบจากเกมที่ชนะลีดส์ยูไนเต็ดแต่อาจเปลี่ยนเอาเจดอนซานโชลงมาประเดิมสนามแทนแดเนียลเจมส์ในเกมที่ผ่านมา และนี่คือคาดการณ์ 11 ตัวจริงของ MUTF Manchester United จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นดาบิด เดเคอา แบ็คขวาเป็นอารอนวานบิซากา วิกตอร์ลินเดเลฟและแฮร์รี่แม็กไกวร์ยืนคุมแนวรับ ส่วนแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของลุคชอส่วนแดนกลางเป็นคู่หูเฟร็ดและแม็กโทมิเน่ โดยมีบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นจอมทัพ สามประสานแนวรุกเป็นปอป็อกบาที่ประจำการทางฝั่งซ้าย เขาจะได้อิสระในการเล่นเกมรุกอย่างเต็มที่ โดยมีเมสันกรีนวูดยืนหน้าเป้า และขนาบข้างทางฝั่งขวาด้วยเจดอนซานโช และนี่คือ 11 ตัวจริงที่ดีที่สุดที่เราจะจัดได้ในช่วงเวลานี้ ว่าที่ตัวหลักอย่างวารานยังต้องรอเวลา ปีกซ้ายตัวเก่งอย่างแรชฟอร์ดยังต้องพักฟื้น รวมไปถึงศูนย์หน้าอย่างเอดิสันคาวานี่หลังจากขาดการซ้อมไปเป็นเวลานาน ต้องยอมรับนะครับว่าโปรแกรม 5 นัดแรกของทีมเรายังไม่หนักมากถ้าเทียบกับทีมใหญ่ทีมอื่น แฟนบอลอย่างเราก็คาดหวังว่าช่วงนี้ยูไนเต็ดจะสามารถรักษาโมเมนตัมและคว้าแต้มให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะไปเจอโปรแกรมสุดหินในช่วงเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน ซึ่งก็จะต้องเจอกับเอเวอร์ตัน เลสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แมนซิตี้ เชลซี และอาร์เซนอลแต่ไม่น่ามีปัญหาครับ เพราะเมื่อถึงเวลานั้น นักเตะอย่างมาคัส แรดฟอร์ด เอดิสัน คาวานี่ และราฟาเอล วาราน ก็น่าจะฟิตพร้อมกันทั้งหมด พร้อมช่วยทีมเผชิญกับด่านหินสุดโหดในช่วงนั้น และนี่ก็คือ Preview Devil Match ในนัดที่ 2 ของพรีเมียร์ลีกหากแฟนผีชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามเพจของเราไว้ด้วย ทุกข่าวสารของ United เราคอยอัปเดตให้ทุกเวลา Manchester United Thailand Fan Club MUTF Community สำหรับเพื่อนๆแฟนผี เรื่องราวข่าวสารของแมนยูที่เพื่อนๆจะได้รู้ในทุกสัปดาห์ครับ